สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงกวาด้วยค่ะ มื้อนี้แตงก็จะมาสอนวิธีพันเส้นเชือกไนลอนเฮ็ดเป็นติบข้าวนะคะ พันจั่งใดรับชมได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะมาสอนวิธีพันเชือกไนลอนนะคะ เวลาเราสานติบข้าวเฮ็ดจั่งใดนะคะ ก็จะมาบอกวิธีกันค่ะ จับเส้นนี้นะคะ หมุนค่ะ หนึ่งรอบ สองรอบ พอได้สองรอบแล้วแม่นบ่จ้า เราก็เอาเข็มสอดลง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สอดอีกรอบหนึ่งนะคะ บ่ต้องพัน สอง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆสานไปเลยค่ะ อันนี้พามาเบิ่งวิธีพันสานกระติบข้าวใกล้ๆจ้อๆ จั่งบ่ได้งงนะคะ นี่ล่ะค่ะขั้นตอนของเพิ่น แต่ว่าจะต่างกันตรงหนึ่งคือ เราใช้เชือกไนลอนสานเป็นติบข้าว แต่ว่าไส้ของเพิ่นจะเป็นเส้นไหลนะคะ บางคนเพิ่นจะเอาเป็นเชือกฟางเฮ็ดเป็นไส้ แต่อันนี้เรามีเส้นไหลอยู่ เราก็เลยใช้เส้นไหลเป็นไส้แทนนะคะ วิธีต่อเส้นเฮ็ดจั่งใดนะคะ นี่นะคะคือการต่อใหม่ เราก็เอาเข้าตาราง ดึงขึ้นมา มันจะเป็นสองเส้นแบบนี้แม่นบ่คะ ให้เราจับเส้นนี้ไขว้มาทางพี้ แล้วก็เอาเส้นที่เราสอดขึ้นมาเนี่ยนะคะ จับขึ้นมา แล้วก็จับเส้นนี้ไว้ แล้วก็ดึง ต่อง่ายๆค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หมุนคือเก่า ตอนเราสาน เห็นบ่คะ เส้นที่เราเพิ่มเชือกไนลอนอีกเส้นหนึ่ง มันก็จะค่อยทับกันไปแบบนี้ มันก็จะบ่หลุดค่ะ ต่อง่ายๆ นี่คือวิธีของเพิ่น เราก็บังคับเส้นไปนำค่ะ นี่ล่ะค่ะ ค่อยสานไปเรื่อยๆค่ะ การเพิ่มไส้ติบข้าวเพิ่มจั่งใดนะคะ บางคนเพิ่นจะใช้เชือกฟางเป็นไส้นะคะ แต่เราใช้เส้นไหล เราก็เอาเส้นไหลที่เราสอยไว้นะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ พอสอดเข้าตรงนี้ปึ๊บ เราก็เอาเชือกไนลอนเนี่ยค่ะ หมุน หนึ่ง สอง แล้วก็สอดสานติบข้าวไปเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ การเพิ่มไส้ของติบข้าว เพิ่มง่ายๆ จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ต่อไปเราก็จะขึ้นโครงลายกระติบข้าวนะคะ แต่ว่าแตงยังจะบ่ทันได้เฮ็ดลายนะคะ เราต้องค่อยค่อยสานแบบนี้ไปก่อนค่ะ แตงจะบอกวิธีหักไส้นะคะ เพื่อจะให้เป็นโครงติบข้าว เราตอนแรกไส้มันแบนเป็นวงกลมนะคะ ให้เราหักไส้ขึ้นมาค่ะ ขึ้นเทิง แล้วก็ พันสองรอบ เหมือนเดิมค่ะ แค่เพียงแค่เราหักไส้ขึ้นมา อันนี้แตงยังบ่ทันได้สอนลายนะคะ อันนี้สอน ขึ้นโครงติบข้าวให้เบิ่งก่อนค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสอดลงตามรูที่เราเฮ็ดมาคือเก่าค่ะ หนึ่ง สอดสองรอบนะคะ แล้วก็พัน สอง สอง แล้วก็สอดรูนี้นะคะ สอดให้ตรงรูค่ะ สอดสองรอบนะคะ เหมือนกัน หนึ่ง สองค่ะ สานแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ตอนสอดลงรูนี่บ่ต้องพันนะคะ สอดไปสองรอบเลย สานคล้ายๆกับ ติบข้าวที่แตงสาน ไหล เส้นไหลนะคะ แต่อันนี้เราใช้เชือก ไนลอนค่ะ สาน ลองแบบใหม่กันเบิ่งค่ะ ถ้าเว้าติดขัดแบบใดขออภัยด้วยค่ะ จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีๆค่ะ ให้พี่น้องเราเบิ่ง จะได้เข้าใจง่ายๆ จะได้เฮ็ดติบข้าวใช้กัน นำกันค่ะ ก็จะเว้าบ่ค่อยเก่งปานใด สานไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยังบ่ทันได้สอนสานลายนะคะ เราขึ้นโครงกระติบข้าวก่อน เพื่อจะไปสานลาย จะเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเป็นคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแตงกวา channel แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกใหม่อีกค่ะ สวัสดีค่ะ